สวัสดีนะคะ ชื่อเจงนะคะ เจงค่ะ เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยเป็นพนักงานประจำอะค่ะทำงานบริษัทมา 30 กว่าปี และเข้าใจว่าการทำงานบริษัทมาตลอดนะคะจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ แต่อยู่มาวันหนึ่งเราก็เกิดปัญหาเหมือนกับที่ทุกคนหลายหลายคนเกิดอะค่ะก็คือว่าปัญหาทางด้านการเมืองภายในบริษัท จนทำให้เราเกิดความเครียด และส่งผลกับสุขภาพของเรา เราไม่มีเวลาที่จะให้กับครอบครัว จนสุดท้ายเราต้องตัดสินใจที่จะลาออก แล้วก็ค้นหาธุรกิจใหม่ๆ ที่จะตอบสนองในเรื่องสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่ให้กับครอบครัว เรื่องของสุขภาพ และที่สำคัญก็คือต้องเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็หาธุรกิจทำรายได้ได้ตลอดเวลา เราก็มาค้นพบกับธุรกิจธุรกิจหนึ่งชื่อว่า Mtrip Group อะค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยลองผิดลองถูกมาหลายที่และ ปัจจุบันเราได้มาเจอของจริงอะค่ะที่ Mtrip Group ที่นี่ถามว่าแตกต่างยังไง คือ 1 เขามีระบบเว็บไซต์ support ให้ เราไม่ต้องลงทุนเองบริษัทจัดการให้หมด เพียงแต่ว่าเราเอาตัวเราเข้ามาจอยกับธุรกิจอะค่ะ 2 ที่นี่ระบบสินค้าเป็นระบบสินค้าที่เป็นนวัตกรรมปลอดภัยทำให้เราเนี่ยสามารถทำการตลาดส่งออกทั่วโลกได้ง่าย ไม่ติดปัญหา อันที่ 3 ที่นี่คือมีโค้ชที่จะสอนงานเราตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าเราจะไม่เข้าใจหรืออยากจะเรียนซ้ำเรามีทั้งคลิปเพื่อให้เรียนรู้ย้อนหลัง และก็สอนสดตลอดเวลา เพื่อให้ทุกคนได้ฝึกฝนและก็ทำเป็นนะคะ หลังจากที่เจงตัดสินใจอะค่ะ ร่วมทำธุรกิจกับบริษัท Mtrip Group อะค่ะ 3 เดือนแรกเจงก็พิชิตทริปแรกของบริษัทได้ ก็คือทริปของเกาะบาหลี แล้วก็อัปเกรดมาเป็นหลีเป๊ะอะค่ะ หลังจากนั้นไม่ว่าบริษัทประกาศทริปอะไร เจงก็พิชิตได้ทุกทริปที่นี่ทำได้ง่ายและไม่ต้องรักษายอดเยอะ ลงทุนน้อยตามกำลังแล้วเราก็มาเรียนรู้แล้วก็เพิ่มอัปเกรดของตัวเราเองอะค่ะ จนเราก็ไต่เต้าในการเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะ จนประสบความสำเร็จทุกทริปได้ทั้งเงินได้ทั้งสุขภาพ และที่สำคัญคือเราสามารถสร้างรายได้และมีเวลาให้กับครอบครัว อันนี้ค่ะก็คือตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาธุรกิจบนโลกออนไลน์ที่สามารถจะสร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลาแบบที่เจงเคยเปิดใจและลองทำมาแล้ว อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจกับ Mtrip Group ดูนะคะ ที่นี่ลองถูกค่ะ ไม่มีลองผิด ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ